โอเคครับผมก็วันนี้นะ เราจะมาอัปเดตสินค้ากันนะครับ เป็นเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะครับผมนี่ของเรานะครับมีตามนี้เลยนะครับ นี่ที่ท่านชมอยู่ตอนนี้นะครับ โอเค เราจะมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้เลยนะ ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะครับ รุ่นมาตรฐานนะครับ นี่ตัวนี้นะ รุ่นมาตรฐาน ตัวนี้คือ Finger Pulse Oximeter นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอ ดี เก้าศูนย์หนึ่ง นะฮะ ราคาจะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม หกร้อยเก้าสิบ บาท ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับสำหรับตัว Blue Dot นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ครับ Blue Dot ก็จะเป็นรุ่นโมเดล บี พี ศูนย์ นะครับ พี โอ ศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ เป็นตัว Blue Dot นะ ตัวนี้จะรับการ warranty สาม ปีนะครับ ประกันศูนย์ไทยนะตัวนี้นะ ก็ตัวนี้จะสามารถเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth App ด้วยนะครับ นี่เชื่อมต่อผ่านทาง Bluetooth Application ได้ด้วยนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการดูค่าต่างๆนะครับ การทำงานต่างๆ ปริมาณออกซิเจนในเลือดนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจก็สามารถดูได้นะครับ ผ่านมือถือนะครับ ต่อมาจะเป็นทางด้านของตัว Beurer นะครับ Beurer ตัวนี้ความโดดเด่นอยู่ที่ประกันนะครับ ตัวนี้จะประกัน ห้า ปีนะครับ เป็นแบรนด์เยอรมนีก็จะมีความทนทานนะครับ ใช้ได้นานนะฮะ นี่ตัวนี้ครับ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นรุ่นตัว พี โอ สามสิบ นะครับ นี่สินค้ายังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่สติกเกอร์ คิว ซี ยังไม่ถูกแกะเลยนะครับ ตัวนี้นะ นี่ทางร้านเรามีทั้งหมด สาม รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังพอมีสต็อกอยู่อีกนะครับ แต่ตัวนี้เหลืออยู่ประมาณ สิบ เครื่องนะครับ ตัวนี้ก็เหลือประมาณ หก เครื่องได้นะครับ เหลืออยู่เท่านี้นะสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ มีทุนทรัพย์ค่อนข้างจะจำกัดนะครับ คุณสามารถจัดตัวนี้ได้เลยนะครับ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ ก็ฟังก์ชันมาตรฐานการใช้งานก็เหมือนกับรุ่นทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้ใช้ถ่าน สาม เอ สอง ก้อนเหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่สามตัวที่วางอยู่นี้นะครับ สาม เอ สอง ก้อนเหมือนกันหมด ตัวนี้จะรุ่นประหยัดสุดนะครับ ใช้งานง่าย ตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่สามารถเชื่อมต่อผ่านทาง Bluetooth App ได้นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือคุณสามารถที่จะดูผ่านมือถือได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจหรือว่าค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ย คุณสามารถดูนะครับผ่านทางแอปพลิเคชันบนมือถือได้ในระยะไม่เกิน ยี่สิบ เมตรนะครับ นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น ของเยอรมนีนะครับ Beurer ตัวนี้รับประกัน ห้า ปี โดดเด่นที่เรื่องของประกันนะครับผมแล้วก็ความเก๋าของตัวนี้ก็คือเจ้าตัวเนี้ยขายมานานแล้วนะครับ มีความคงทนแข็งแรงมาก นี่รุ่น พี โอ สามสิบ นะครับนี่ ตามนี้เลยนะครับ สต็อกของยังพอมีอยู่นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ นะติดต่อ inbox มานะครับ ได้หมดเลยนะครับ มีแอดมินคอยตอบคำถามคุณลูกค้าอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอจบการอัปเดตตัวสินค้านะครับ เป็นเครื่อง วัดออกซิเจนปลายนิ้วไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ